อ่ากำลังเข้าแล้วกำลังเข้าหน้าโหลดอยู่หน้าโหลด
เออก็
ทำไมมืดจังอะ
อยู่หน้าโหลด
สี่แถบห้าแถบเนี่ยแถบมาแล้วเนี่ย
เดอะ
เอาก็บอ
มาไอ
ลิเกียนนะสัตว์มึงระวังให้ดีนะไอ้ที่นี่หมอบ
กแล้วให้ปรับในอีพีเดียเลย
หอบคานมาแล้ว
ไอ เออลิเจียนอะ
เดอะลีเจียนอย่าให้มันโดนจิ้มนะไม่งั้นมันไปเรื่อยนะ
ใครวะ
ไอเหมือน Scary Movie อะไอผีอะผีถือมีดอะ
ไอ้ผีหน้ากากอะ
เออผีหน้ากากถือมีด
เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถ้า จิ้มทีนึงมันเห็นเพื่อนนะ
แมวแมวร้องแมวร้องแมวกูร้องไอสัตว์มาเห็นกู
โอเคโดนจิ้มแล้ว
มันจิ้มกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์แล้วกูลง
ต้องหนีไกลๆอ่ะถ้าใครโดนจิ้มเอ้ยใครยังไม่โดนจิ้มอ่ะเออไม่งั้นจิ้มต่อ
เฮ้ยโอ้โห
เอา เอาจริงเอาเดี๋ยว
กูเจ็บ
เอาโดนแทงทีไม่เป็นไรคืออะไรอะ
รักษาตัวเองพี่กี้จะล้มแล้วพี่กี้รักษาตัวเองก่อน
เหี้ยแตก
ไม่ทัน ลบ99ลบ99ใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างใน
ที่ไหนวะ ออกทางไหน
ลงมาอีกลง
พี่กี้นอนอยู่เนี่ย
พี่หาทางออกไม่เจอ
เลยลงไปไอ้เหี้ยลิกิตกูไอ้เหี้ยมันเจอกูแล้วอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่า
อ่ะไปช่วยสารเลยพี่ไปช่วยสารเลย
พี่วิวไม่เสร็จเลย
เออ ไอสัตว์กูนึกว่าคนไอ้เหี้ยตัวมันเป็นคนธรรมดาเลยไอ้สัตว์
ลีเจียนมันเป็นคน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้ survivor เว้ย
ไอ้ซ่อมยาวๆเลยน้อง
ยืนมองกูอ่ะ
ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
กูนึกว่า survivor ไอ้เหี้ยแม่ง
ช่วย
สาร
ใส่
สารได้ไหม
ทมแล้วไปนึงทมแล้วไปนึง
น้องไล่ปั่นต่อ
ออกไงอะ เอ้า พี่หาทางออกไม่เจอ
ช่วยด้วยฉันเจ็บมากเลย
เฮ้ยพี่หาทางออกไม่เจอ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โดนจิ้มแล้วไอ้เหี้ยเอามาดิเอามาดิเอ้ยเอ้ยมึงจะอะไร
เฮ้ยพูดจริงนะเนี่ยหาทางออกไม่เจอ
ตาม
ไอ้เหี้ยเผชิญหน้ากับลี
จิ้มเพื่อนกู
เอาเดี๋ยวมันมาจิ้มกูแทน เฮ้ย
โดนแล้ว
เกมแม่งปรับให้กูอัลต้าแต่กูสิ่งที่กูอยากเล่นก็คือดินก็คือแบบ อยากเล่นเป็นภาพดินน้ำมัน แต่มันก็ดินน้ำมันเกินอะดิ
โอเค
คลิปนี้คลิปเป็นคลิปเงียบใช่ไหม
คลิปเอ้ย
เฮ้ย
คลิปนี้ อ่า อัดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืม
ไปไกลแล้วไปถึงอ่ะ
ต่อแคนเซ็นเตอร์
คือเหมือนไปที่ถึงฝั่งฝันเมื่ออยู่เคียงข้าง้เขาอะ
ไม่ว่าจะสู อุ้ยพูดถึงใครเนี่ยพูดถึงตัวเองวะ
ไม่มี
เอ้ยอีอาอีอา อีอา
กด
เฮ้ยกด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 
แบบอย่าทำฉันเลยนะคะฉันไม่มีของอะไรเงี้ยทำอีกตัวข้างๆแทนน่ะ
โตมาก
<laughs>
โตไหม
ต่อ
รู้หมดนะ เออมีใครมือใหม่บ้างวะมันบอกได้ดิว่าฆาตกรเป็นอะไรตรงข้างล่าง
ใช่เหรอ
ไม่อะดิ ใช่คือถ้าเผชิญหน้ากับไอ้ผีตัวแรกที่เราไม่เคยเจอมันจะขึ้นแชทบอกเลยเผชิญหน้ากับไอ้เฮียนี่
ใช่ ใช่แต่ถ้าเจอสองครั้งแล้วก็จะไม่ขึ้น
น่าจะเนเมซิส
อ่า
น่าจะเนเมซิสนะกูว่า
อืม
อะไรใครอยู่กับกูอะปันเด้เอ้ยหันหลังมาเนี่ย
ไอ้แว่นไม่
สับ
What did he say?
ปั่นไม่ปั่นเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนเมซิสจริงไอ้
นี่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่เห็นกล่องเลยวะ
อะไร ไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้หนวดหนวดอ่ะ
ไอ้ที่อยู่ในไอ้อยู่ใน RE อ่ะ
หนวด
กู
หนวดไหนวะเฮีย
ที่อยู่ใน RE 2 อ่ะที่มันตามฮะ
ช่วยกูด้วย
อ๋อเวสเกอร์เหรอ
อ๋อเวสเกอร์
เออ
ไอ้แว่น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 ดำ
เวสเกอร์มัม เฮ้ยทำไมน้องไม่เห็นกล่องวะ
อ๋อ
เฮ้ยมันมีซอมบี้ด้วยอ่ะ
ตามกูตามกูมาตามกู
เอ้ยถ้ามีซอมบี้ก็ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ เนเมซิสอะถูกแล้วถ้ามีซอมบี้อะ
มันมีหนวดฟาดพี่ด้วยอ่ะซอมบี้ทำ
อ่า
อ่ะเนเมซิสแสดงว่าเนเมซิสหลบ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 
ไงอ่ะ ตีได้ไหม
ตีไม่ได้ตียังไง
มันก็ออกมาจากมือมันหนวดอะหนวดก็ออกมาจากมือมันตีไม่ได้มันฟาด
กู
มันฟาดมันฟาดต้องหลบนะเดี๋ยวติดโควิดนะ
อุ้ยกูจะซ่อมโอ้
หลบโควิดหลบโควิดหลบโควิด
มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่
ต้องต้อง ต้องรอซอมบี้ออกไปนะ
มันไล่กูอยู่ไอ้สัส
กูปันยูไอ้กูปันยูกูทำงานอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วปั่นซะเสร็จเลย
ก็ให้มันมา กลัวอะไร โอ้ยนี่ไงเจอของ
ไปเลย
โอ้แล้วอันนี้มันแมป RE 2นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เนี่ยโรงพยาบาลเฉยๆเหรอ
อ๋อโรงพยาบาล
แล้วใครวิ่งที่วิ่งมาทางนี้
อ๋อใช่กูวิ่งผ่านออฟฟิศ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ตกใจ
เฮ้ยแล้วใครมาอยู่อะไร
ว่าแม่ง
ปั่นเครื่องก่อน
รอดแล้ว
พี่เผลอทำไประเบิดไปสองรอบไปดิ
ดูมึงเหรอเฮียซวยเปล่า
ไอ้ดำนี่มันเนื้อหอมขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาก็ไม่ชอบเปล่า
อ่ะเนเมซิสอยู่ห้องกลางเนเมซิสอยู่ห้องกลางไอห้องที่มันไอห้องไฟอ่ะห้องที่มันมีไฟสีส้มอ่ะ
เป็นคนขี้อ่ะ อ่าตัวกลางตัวกลางอ่า
ใหญ่ เอออยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลาง
กลางแมปกลางแมป
วิ่งไปไหนไม่รู้ละ วิ่งออกไปละ
ร้อนกูนะเนี่ย
โอเคมันวิ่งมาหาพี่แทนนี่ไง
ช่วยไปช่วยปั่นเครื่องให้
อุ้ย
แต่ห้องกลางจุกมันนะพี่ว่าห้องกลางจุกมันมันขึ้นห้องกลาง
ร้อนกูไม่มันอะไรสักอย่างอ่ะทำไมมาตีซอมบี้อ่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยชีมันวิ่ง
ตีเก็บไง
มันเครียดมันเครียดมันโมโห
อย่า
ต้องเครื่องตรงนี้ติดกัน
เหมือนจะหลุด
ปั่นยาก
มันกดชี้ยังไงอ่ะอ๋อเลขหนึ่ง
ด้วยเอากูต่อไม่ได้เฮียหัวใจกูเต้นเฉย
ฮะมันทิ้งของในมือได้ปะ
ที่ได้กดอาครับ
พี่มันไม่เห็นพี่
มันรู้แล้ว
มันไม่เห็นพี่
กูไม่กูดิไอ้ กูว่าแล้วกูเอง
<laughs>
แล้วเครื่องจะเสร็จแล้ว
พี่ปั่นระเบิดพี่ปั่นระเบิดมันรู้พี่อยู่นี่มันพี่ปั่นระเบิดแล้ว
ไม่ใช่มาตามน้องอยู่
เฮ้ยซอมบี้อยู่กับพี่ซอมบี้อยู่กับพี่
ตามน้องอยู่ตามน้องอยู่
ไอ้เหี้ย ซอมบี้กูอยากต่อยซอมบี้มากเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้เอาแล้วนะ ไปไหนไม่รู้
โอ้ยมาเกิดอะไรคือตรงๆนะ ไม่ได้ซ่อมสักทีอะซอมบี้ไม่ชอบเกิดอะไรอยู่ข้างหลังเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่
ทืบเครื่องออร่าเหรอวะ
กูเห็นออร่ามึงว่ามึงอยู่ตรงไหน
ทืบเครื่องออร่าแน่เลย ทืบเครื่องออร่า
อุ๊ย
อุ้ย
ต่อหน้าต่อตาฉันเลย
บิวพับไม้ไม่ลง กูเออแต่เนเปสิไม่ใช้แซ่เลยนั่นแหละเนี่ย มันตียากก็ไม่รู้
ต่อหน้าต่อตาฉันเลย
เฮ้ย เครื่องที่กู ปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว
พี่เนียนพี่เนียน
ใครอยู่ตรงเครื่องข้างหน้าปั่นไปก่อนก็ได้นะ
พี่เนียนมาก
ปั่นอยู่ปั่นอยู่พี่ดูพี่เห็น
พูดมาสิว่าอยากมีชีวิตอะ
อุ้ย
พูดมา
ใคร พูดอยากมีชีวิต
ไอ
โอเคลาก่อน
เอาทำไมโดนไอ้อะ
ไม่โดนกูไม่โดนไม่โดนน้องไม่โดนน้องไม่โดนน้อง
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยไฟฟ้าไม่โดนแล้วน้อง ยิงไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้
เอ้ยระเบิดล่อมัน
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
โอ้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
พี่ช่วยอยู่
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูตามกู
มานี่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 มา
อ้ายเหี้ย
ไม่น้องรอซอมบี้ก่อนน้องรอซอมบี้ก่อน
แตก
เรื่องอะไร
วิ่งได้ป่ะวิ่งได้ป่ะ
พี่ช่วยอยู่
วิ่งมา
พี่ช่วยดูอยู่
ขึ้นบนมาแล้วพี่วิ่งตามเลือดมา
40 40 40
อยู่ไหนวะวิ่งลงไปข้างล่างหรือวิ่งข้างบนข้างบนไป
ลงข้างล่าง
วิ่ง
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เดี๋ยวกูอยู่เดี๋ยวกูอยู่
มองไม่เห็นแล้วอยู่ไหนวะ
จะอยู่กูจะอยู่กู วิ่งออกขวากูไป
อ่ะฮิวก่อน
กลับมาแล้วกลับมาอีกรอบแล้ว
กูฮิวกับพี่กี้อยู่นะแป๊บนึง
เออ
กี้
หลังแตกเลย
อยู่ได้ยาวๆอยู่ได้ยาวๆไอ้สัตว์อะ
ไม่ได้เล่นนานมา ปีอะดิ4 ปีแล้วอ่ะ
ทำไมกูรู้สึกมันมาทางกูวะ
ไปไอ้ไปเล่นมัน
อยู่แถวมึงอะ
จะปั่นเครื่อง
ไอ้สายอยู่แถวมึงปะ
มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
มันไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวกูไป
วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว ใครเราวิ่งมาหากูอ่ะมันวิ่งไปแถวมึงอะระวัง
สักซอมบี้
เห็นกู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  ใครไปช่วยได้ปะ
ฉันเองฉันเองฉันวิ่งมา
อุ้ยพลาดเลย
ฉันมาฉันมา
พลาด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 
พูดสิอยากมีชีวิตอ่ะพูดดิ
เอ้ยอย่า
อย่ามีเว้ยอย่ามี
พูด ไอ้เสง
เย้ยใครพี่กี้บล็อกทีนึง
อู้ เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อก เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับมันวนมันวนมันวนมันจุกมันจุก
ไม่รู้แหละไปละ ใครอยู่ก็อยู่ ไม่ใช่ฉันแล้วหนึ่ง
ฉันจำมาว่า
โอ้อ้อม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 โอ้สมีตีทีนึงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวืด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 รอไปก่อนรอไปก่อนโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเปิดประตูแล้วพี่เปิดประตูแล้ว
โอ้ยเปิดประตูหรือยังเปิดประตูหรือยังเปิดประตูหรือยัง
เปิดอยู่เปิดอยู่
พี่เปิดอยู่ครึ่งนึงครึ่งนึงพี่ครึ่งนึงพี่ครึ่งนึงพี่ครึ่งนึงเปิดตรงกลางเลยเปิดตรง
เปิดประตูหรือยังเปิดประตูหรือยัง
เปิดอยู่
กลางเลย
เปิดประตูหรือยังช่วยด้วย
กำลังเปิด
ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงครึ่งนึงโอ้
เปิดแล้ว
10% 10% 10%
ฝั่งกูอะ
เซ็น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 5% 5% 5%ไปแล้ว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 
ไหนกันวะ
เอ้ย
ประตูอยู่ไหนอะไม่ได้บอกอะ
เออเหงาจังเลยอ่ะโดนว่ะ
เหงามากเลยอยากโดนวาด
โห ยมารับใครกูมารับใครกูดิ
อยู่ไหนอะ
ไอ้มึงเดินผ่านประตูมึงเดินผ่านประตูไปเมื่อกี้ไอ้แล้วเดินออก
เอ้ยเอ้ยกูซิกแซก
ไหนวะไออยู่ไหนวะ
กูซิก โอ้ยโอ้ยอย่าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยล้มเนี่ยเห็นยังอยู่ไหนอะเห็นยัง
โอ้โหอยู่นู่นเลย
อยู่สักไกลเลย ผมเล่
<laughs> ไม่ได้มองประตูอะไรเงี้ยกูโดนจุกูโดนไล่ก่อน
ไปช่วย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  ช่วย
กูไม่เห็นวะ
ช่วย
โดนอุ้มแล้วกูอะ
อุ้มไปไหนแล้ววะ
ไหนวะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวโดนแขวนแล้วกันนะ
ไหนวะ
แขวนแอะ
ไอ้เหี้ยมีเวลาให้เล่น
อุ้ยเฝ้าเฝ้าเอาเลยก็ได้เฝ้าเลย
ไปไหน โอเค
มันเฝ้า
เอาเข้าเลย
มันเฝ้า มันจูบเลย
อุ้ยเอ้า
อ้อมแล้วอ้อม
ออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้
มันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วไปละ
ประจูประจูประจูมาเอามาเอา
เหี้ยมันอยากจะเข้า
ไม่เป็นสิ่งที่อะไรเฝ้าได้สัตว์
เออมันมีอะไรเข้าวะ
น้อง
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอ้โหมัน
เบิร์กหาโทเทมไฟมาทำงานว่ะโทเทมไฟ
มาเดินออกไปนะ
มันดิ้งใช่ไหม perk
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
totem มันดิ้งแล้วมันจะบอกให้กู
ใช่ละมั้ง โอ้ยมันเฝ้าเกินไม่มีใครไปช่วยหรอกกูให้เขาออกไปแล้วเพื่อนไม่เป็นไรนะไม่เป็นสิทธิ์โอเอ
ว่า
แอะ เดี๋ยวเปลี่ยนเมาส์แป๊บนึงน้องมาแล้วยืมเมาส์น้องมาใช้